สวัสดีครับ มาดูผลงาน รอบเย็นนะครับ <coughs> คู่นี้นะครับเป็นอายุวัฒนมงคล หลวงพ่อรวยนะครับ สององค์ เป็นทองแดงผิวมันปูหนึ่งองค์แล้วก็เป็นทองแดงกระไหลทองหนึ่งองค์นะ คู่นี้นะครับนอนกล่องพระสวยนอนกล่องเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาท เหรียญหลังยัน ปี <coughs> หกหกเนื้อเงินนะครับทำบุญ กฐิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาทรับพระหนึ่งเหรียญนะครับ นี่หลังยันปีนี้เลยปีหกหก นี่เนื้อเงินสวยๆ กล่องเดิมๆเลี่ยมเงินลงยานะครับมาอีก หนึ่งพัน บาทนะครับเป็น ทุน สามพันห้าร้อย กว่าบาท ขายไวๆเลยนะครับเอา สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาท หลังยันเนื้อเงินปีหกหกเนี่ยหลังเป็นสายฝนเลยศิษย์กตัญญู มาพร้อมกล่องพร้อมกรอบเก็บเลี่ยมรักษาผิวอย่างดีหรือจะไปคล้องก็ได้นะครับพร้อมกรอบเงิน เอา สามพัน บาท พระสวยจมูกโด่ง เนื้อเงินกฐินปีหกสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทรับพระหนึ่งเหรียญนะครับทำบุญกฐินหนึ่งกอง นี่ก็พระสวยจมูกโด่ง เอา เอาสักพันแปดแล้วกันนะ ออกจากวัด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทเอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนื้อเหรียญกลมเนื้อเงิน ไวๆนี่ให้ดูของ แรนะครับของแร งาแกะหมอพรกรมหลวงชุมพรนะครับ งาแกะหมอพรกรมหลวงชุมพรงาเก่านะ งาเก่างาเหลือง ดูความเก่านะลั่นเลยนะนี่ งาเก่าสีเป็นออก นมข้นเหลืองๆนะครับ หมอพรกรมหลวงชุมพรนะครับ งาแกะ มีงามีเขี้ยวนะที่เห็นรุ่นนี้นะครับ แค่เขี้ยวนี่ก็ สองพัน กว่าแล้วนะ อันนี้เป็นงาแกะ หมอพร เอา เอาไว้เอาไวๆเลยนะงาแกะเนี่ย เอา สามพันห้าร้อย แล้วกัน สามพันห้าร้อย บาทหมอพรกรมหลวงชุมพรเนื้องาแกะนะครับ หายากมาก สามพันห้าร้อย หลวงปู่สิมรุ่นพิเศษนะครับหลวงปู่สิมรุ่นพิเศษ ปีหนึ่งเจ็ด เนื้อ ทองทิพย์ ปีหนึ่งเจ็ดนะเนื้อทองทิพย์ปีหนึ่งเจ็ด เอาแปดร้อยแล้วกันไวๆเลยแปดร้อย หลวงพ่อคูณรับเสด็จสามโค้ดผิวไฟสวยๆนะครับ สามโค้ดผิวไฟสวยๆต่อโค้ดชัดๆนะ ผิวไฟสวยเดิม สามโค้ดผิวไฟสวยๆเอา พันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท ลิงหินแกะ หินแกะสบู่เลือด นะฮะหลวงพ่อจ้อยนะครับหลวงพ่อจ้อย หลวงพ่อจ้อย ตัวนี้นะครับเอา สองพัน บาทนะครับนี่ซื้อมา สองพันสอง หรือ สองพันสาม นะซื้อมาปีที่แล้วเนี่ย ติดมืออยู่แล้วเอา สองพัน บาทนะครับ ปก หลวงพ่อชูนะครับ อ่าหลวงพ่อชูวัดนาคปกนะเลี่ยมเงินจับขอบ โบราณสุดคลาสสิกนะ พระยุคสองสี่กว่านะหลวงพ่อชูวัดนาคปก ดูเนื้อนะเนื้อโลหะ
ประเทศไทย
เนื้อโลหะนี่ หมดสภาพแล้วนะครับเนื้อนี้ เอาสัก สองพันสอง แล้วกันนะ สองพันสองร้อย บาท
โอ้โหจ้า
หลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงอาจารย์นองนะครับฝังตะกรุดนารายแปลงรูปใต้ฐาน เนื้อว่านผสม เอ่อแร่ศักดิ์สิทธิ์นะรุ่นนี้นะบุญสูง เนื้อว่านผสมแร่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกินบุตรเอง
เอาแปดร้อยบาทนะครับองค์ใหญ่นะแปดร้อยบาท
ไม่ได้ระวัง
หลวงปู่ทวดใต้ร่มเย็นนะครับพิมพ์เสาห้านะ พิมพ์เสาห้าปีสองหกใต้ร่มเย็นปีสองหก พิมพ์เสาห้า เอาเอาแปดร้อยแล้วกันสภาพสวยนะครับผิวหิ้งเอาแปดร้อยบาท ใต้ร่มเย็น ครูบาศรีวิชัยนะครับครูบาศรีวิชัย
เอาเจอ
ปีหนึ่งแปด
เจ้าของเจ
เอาห้าร้อยแล้วกันนะล้มมวยเลยห้าร้อย เหรียญหลวงพ่อปานหลังหลวงพ่อฤาษีลิงดำร้อยปีเกิดอันนี้ก็ร้อยปีเกิดนะครับวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำพระมหาวีระนะครับถาวโร ปีหนึ่งแปดนะครับ ปลุกเสกนะเหรียญนี้ เอา เหรียญเล่นกันเจ็ดแปดร้อยนะสองเหรียญเนี้ยเอา เอาพันร้อยแล้วกันนะสองเหรียญเนี่ยนะพันร้อยหลวงพ่อสิงห์ดำสองเหรียญพันร้อย หลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับ ปีหนึ่งแปด ตอกโค้ดสังคติ อันนี้เอาสามร้อยแล้วกัน เอาสามร้อย อาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์ฟั่น เหรียญอาจารย์ฟั่น เนื้อทองแดงผิว
เมื่อกี้เมื่อกี้แคสเมื่อกี้แคส
ประหลอดนะผิวประหลอดผิวลุ้งผิวประหลอด
เอาไปเอาไป
พระสวยสมบูรณ์ เอาเจ็ดร้อยนะฮะ ขุนแผนวัดจีนพิมพ์เล็กมีองค์เดียวนะฮะเอาห้าร้อยบาท วัดจีนปีหนึ่งแปดพิมพ์เล็กห้าร้อยบาท ก่อนขายกันเจ็ดแปดร้อยนี่ไวๆนะนี่ห้าร้อยบาทพอ ก็มีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเป็น พระชัยนะครับเป็น พระชัยสององค์แล้วก็เป็นสังฆจายหนึ่งองค์นะสามองค์นี้นะครับเนื้อเงินเนื้อเงินล้วนนะ ไปหาที่เอาเองนะเนื้อเงินหมดเนี่ยเอา เอาพันสองแล้วกันนะเนื้อเงินสามองค์พันสองร้อยบาทพระชัย
ว่า
แล้วก็อันนี้พระกอง <coughs> ใจดูพระกองนะครับ เหรียญหล่อ เหรียญหล่อ อริยะจิตโตเหรียญหล่อ ต้องเป็นครูบาอริยะจิตโต เหรียญหล่อหนึ่งองค์ไปดู พระผง ยันพระสมเด็จอะไรเนี่ย วัดประดู่ฉิมพีหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเป็น เขาเรียกว่าเพชรลุ่งโลดนะผมจำไม่ผิดเนี่ยหกเจ็ดร้อยเลย เพชรลุ่งโลด หลวงพ่อเผือกหลวงพ่อแพร ชุดนี้ผมจะเหมานะครับผมจะเหมา หลวงพ่อเผือกปีศูนย์ห้าเอ้า
อืม
ไม่รู้ว่าเล่นกันแพงหรือเปล่าได้เหมามา
ตัดได้เลย
หลวงพ่อ
เข้าด้วยเข้าด้วยดีป่าวะเข้าด้วยดีป่าวะ
สุรศักดิ์
ไม่ ไม่ว่างไม่ว่างตอนกลางคืนอะดิ ไม่ว่าง
หลวงพ่อบุญธรรม
ไม่ว่างไม่ว่างตอนกลางคืน
อ่านไม่ออกคลาสสิก หลวงพ่อทวด หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัน นี่ได้เป็นพระเจ้าตากนะ วัดอินทราทราชวัดอินทราชสองห้าสามสี่
แต่ไอดีก็สวยนะอา
พระเยอะมากนะครับ
อาสามตัว
วัดพระโคหลวงพ่อทวดวัดพระโค
ไม่ว่างตอนกลางคืน
วัดวังจันทร์
อืม ผมอยู่ได้มากสุดสี่ทุ่ม
พระเนี่ยโหเยอะมาก หลวงพ่อชวน วัดเขาช้างราชบุรีหลวงพ่อคง
โอ้บวี
น่าจะเก่าแล้วนั่นแหละนี่
ตะกา
หลวงปู่ชอบ
อ่า ฮะ
เอาหลวงปู่ชอบ
ไม่ได้ครับ
นี่ก็เล่นกันนะครับไม่ได้ดูปีสามสี่
มาติเล่น เล่นเล่นตั้งแต่ประมาณตีห้าแบบถึงสี่ทุ่มต้องกิน
หลวงพ่อปลด
ใช่ครับ ใช่ครับ
จังหวัดเลยหลวง
หลังสี่ทุ่มติดธุระโอทีครับ
หลวงปู่อั้น ไตอะไรสักอย่าง นี่นะหมดนี่ หมดนี่นะเหมามานะเหมามา เหมามาพันหนึ่งนะเอาพันเอาพันสามแล้วกันเนี่ยนะชุดนี้นะพันสามพระเหมาพันสาม ใครสนใจนะครับใครสนใจรายการไหนนะครับรีบเลยนะทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล วี อี ที อี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ